เดี๋ยวพี่ปูจะลองให้ดูข้างในนะคะเสี่ยวหลงเปาพี่ปูรูปร่างดีใช่ไหมล่ะ โอ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าจริงๆซุปเขาก็ยังอยู่ข้างในเลยนะคะไม่ได้รั่วไม่ได้หล่นอะไรนะคะกุ้งก็น่ากินหมูก็น่ากินนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะชิมให้นะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะแต่ว่าคงไม่ชิมให้ดูเพราะว่าพี่ปูขี้อายค่ะ เรามาเริ่มกันที่น้ำซุปง่ายๆแบบไม่ต้องเคี่ยวกระดูกก่อนเลยนะคะพี่ปูมีหนังหมูนะคะหนังหมูแบบนี้เดี๋ยวพี่ปูจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ จริงๆช่วงนี้ไม่สะดวกเลยนะคะโรคภัยไข้เจ็บเต็มบ้านเต็มเมืองนั่นนะคะไม่ออกไปไหนแล้วค่ะพี่ปูก็ซื้อบางอย่างมาใส่ตู้ไว้นะคะ ลูกก็อยากจะกินอาหารจีนนะคะอาหารจีนแบบเราดัดแปลงเองเนี่ยนะคะใส่ไปค่ะ พี่ปูก็จะเคี่ยวจนกว่าหนังหมูของพี่ปูเนี่ยจะนิ่มนะคะละลายไปกับน้ำเลย พี่ปูจะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะส่วนใครมีเวลาเนี่ยนะคะจะเคี่ยวน้ำซุปกระดูกหมูหรือซุปกระดูกไก่ก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะอันนี้เร่งรัดค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ พริกไทยนะคะนิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนะคะเพิ่มความหอม ขาดได้ที่ไหนคะเมนูจีนๆก็ต้องใส่น้ำมันงาซะหน่อยนะคะ ต้มนานๆหน่อยนะคะต้มให้ หนังหมูเนี่ยนะคะละลายไปเลยนะ หลังจากแอบชิมไปแล้วยังไม่ถูกใจเติมผงปรุงรสอีกหน่อยนะคะ พี่ปูต้มจนเปื่อยแล้วนะคะนุ่มลื่นแล้วนะคะก็คือทานไปเนี่ยนะคะมันจะไม่สะดุดแล้วว่าเป็น ความหยาบของหนังหมูนะคะแล้วพี่ปูก็มีเนื้อปูอยู่นิดหน่อยนะคะ พี่ปูโรยไปเลย จริงๆซื้อมาทอดไข่เจียวนะคะ แล้วมันเหลือ มันก็จะเพิ่มความหอมนะเดี๋ยวพอเย็นแล้วนะคะพี่ปูก็จะเทใส่กล่องนะคะไปเข้าตู้เย็นนะคะให้เขาเซ็ตตัวนะคะพร้อมที่จะทำเสี่ยวหลงเปายุคไฮเทคนะคะที่พี่ปูเคยทำคลิปไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้มาในรูปทรงใหม่แล้วก็รสชาตินี่อร่อยมากนะคะน้ำซุปพี่ปูชิมแล้วเรียบร้อยนะคะบอกแล้วนะคะในเมื่อเป็นของง่ายๆนะคะพี่ปูมีหมูเด้งผสมไก่นะคะสูตรนี้ติดบ้านอยู่นะคะไปทำไส้กันเลยค่ะ พี่ปูใส่หมูเด้งไปแล้วนะคะในส่วนผสมของเขานะคะเนื่องจากมีการปรุงรสเข้ามานะคะพี่ปูก็เลยไม่ต้องปรุงอะไรอีกง่ายใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าพี่ปูจะไม่กินหมูเด้งอย่างเดียวนะคะเพราะพี่ปูจะรู้ว่าเวลาทานเข้าไปนะมันจะมีรสชาติบางอย่างที่ไม่ถูกใจพี่ปูนะคะพี่ปูจะใช้หมูบดธรรมดานะคะที่บดไว้นะคะผสมเข้าไปนะคะ เวลาพี่ปูผสมแบบนี้นะคะมันจะไม่เฟื่อนนะคะเวลารับประทานนะ ใช้คำพูดถูกป่ะไม่รู้ กระเทียมนะคะขออนุญาตไม่ใส่นะคะเพราะลูกสาวไม่อยากนะคะไม่ว่าหอมใหญ่หรือว่า เห็ดหอมนะคะวันนี้งดเว้นหมดเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอมไปหน่อยเห็นไหมนะคะแป้งข้าวโพดอะไรพี่ปูก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าหมูเด้งเนี่ยนะคะก็รู้อยู่แล้วนะคะคงจะใส่มาแล้วนะคะนี่เลยค่ะถ้ารีบนะคะไม่ต้องมัวรีดแป้งเองนะคะซื้อมาเลยนะคะแม่พร้อมรบกินเสี่ยวหลงเปาดอกบัวของพี่ปูแล้วสิท่า นี่นะคะเจลาตินที่พี่ปูทำไว้นะคะน้ำซุปนะคะใส่เนื้อปู แอบชิมแล้วอร่อยนะคะเห็นไหมคะความที่เราแช่เย็นแล้วมันแข็งแล้วนะคะ ตักไส้หมูที่ทำไว้นะคะใครจะใส่ เห็ดหอมใส่หอมใหญ่อะไรพี่ปูไม่ว่านะคะแต่วันนี้ลูกพี่ปูต้องการทานแบบนี้นะคะ เสริมกุ้งให้เขาสักตัวนะคะ พร้อมน้ำซุปอร่อยอร่อยนะคะ แค่นี้รับประกันถูกใจเด็กๆนะคะ กดให้แน่นนะคะน้ำซุปจะได้ไม่ไหลนะคะเวลาเรานึ่งนะคะ หน้าตาดีนะคะ ปกติเสี่ยวหลงเปาเนี่ยนะคะเวลาเราทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นลูกใช่ไหมคะเวลาเราทำสำเร็จเนี่ยนะคะแผ่นแป้งมันเล็กถูกไหมคะเราก็จะต้องมีวิธีการนะคะทำไม่ให้น้ำซุปเนี่ยนะคะไหลออกมานะคะเราจะได้ซดน้ำซุปด้วยนะ ใครมีถ้วยใบเล็กๆนะคะก็ เอามาเตรียมรองเลยนะคะพร้อมที่จะนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะกดให้สนิทนะคะน้ำซุปเราจะได้ไม่ไหลนะคะ พี่ปูใช้ถ้วยแบบนี้ของพี่ปูเลยก็แล้วกันถ้วยขนมนี่แหละนะคะ แล้วพี่ปูก็ใส่แบบนี้พร้อมที่จะนึ่งนะคะ พองพร้อมรบเลยนะคะน้ำซุปที่อยู่ในนั้นพร้อมรับประทานค่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่านะคะ พี่ปูเป็นคนขี้อวดนะคะก็เอาออกมาวางใส่จานให้ดูนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่าซุปของพี่ปูยังอยู่ในนั้นนะคะ เห็นไหมคะว่ามันน่าทานนะคะอ๋อพี่ปูลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่าก่อนที่ผู้ชมจะนึ่งเนี่ยนะคะก็ควรจะมีสเปรย์น้ำฉีดไว้ ตรงเกี๊ยวนี่ซะหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้แผ่นเกี๊ยวเนี่ยแห้งเกินไปนะคะเดี๋ยวจะไม่อร่อยพี่ปูอยากกินจะแย่แล้วอะ น้ำซุปนะคะถ้าใครจะใช้ตะเกียบหนีบเข้าปากเลยไม่ต้องมาขี้โม้ขี้อวดแบบพี่ปูก็จะน่าจะอร่อยกว่านี้นะพี่ปูก็จะปิดคลิปง่ายๆเลยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมเสี่ยวหลงเปาแบบง่ายๆของพี่ปูนะคะน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ